สรุปตารางคะแนนลิกาเอเมกิสเม็กซิโก ฤดูกาล 2025-2026 อัปเดตประจำวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2568 อันดับ 1 ครูซอาซู แข่ง 16 นัด ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 1 ยิงได้ 30 เสีย 17 มี 35 คะแนน อันดับ 2 เดปอร์ติวุโตลูกา FC แข่ง 16 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 41 เสีย 18 มี 34 คะแนน อันดับ 3 คลับอเมริกา แข่ง 16 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 2 ยิงได้ 33 เสีย 16 มี 34 คะแนน อันดับ 4 ไทเกรส แข่ง 16 นัด ชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ 1 ยิงได้ 32 เสีย 15 มี 33 คะแนน อันดับ 5 มอนเทเร แข่ง 16 นัด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิงได้ 31 เสีย 25 มี 31 คะแนน อันดับ 6 ชีวาสกัวดาราจาร่า แข่ง 16 นัด ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 6 ยิงได้ 25 เสีย 20 มี 26 คะแนน อันดับ 7 FC ฮัวเรส แข่ง 16 นัด ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 5 ยิงได้ 26 เสีย 26 มี 23 คะแนน อันดับ 8 ปาชูกา แข่ง 16 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงได้ 21 เสีย 20 มี 22 คะแนน อันดับ 9 คลับทิชูอาน่า แข่ง 16 นัด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 5 ยิงได้ 27 เสีย 23 มี 21 คะแนน อันดับ 10 พูมาส แข่ง 16 นัด ชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 6 ยิงได้ 21 เสีย 23 มี 18 คะแนน อันดับ 11 ซานโตส ลากูน่า มี 17 คะแนน อันดับ 12 แอตลาส มี 17 คะแนน อันดับ 13 กัวเรตาโร FC มี 17 คะแนน อันดับ 14 แอตเลติโกซานลุยส์มี 16 คะแนน อันดับ 15 เนกาซามี 16 คะแนน อันดับ 16 มาซัตลันมี 13 คะแนน อันดับ 17 คลับลีออนมี 13 คะแนน อันดับ 18 ปวยบ้า FC มี 9 คะแนน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนลิกาเอเมกิสเม็กซิโกวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ